ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ดนะครับซึ่ง งวดที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา สองคู่เนาะ มาสองคู่สองนอยเนาะก็จะมีนอย พิเศษเนาะนอยพิเศษนี่มาล่างสามหนึ่งนะครับแล้วก็ นอย VIP นี่มาบนเนาะ มาบนมาบนสามสามเนาะตัวที่ลุง วางเบิ้ลไว้เนาะวางเบิ้ลไว้ให้สองคู่เนาะก็มา หนึ่งคู่เนาะก็ถือว่ามาตามคาดเนาะ คาดว่า เบิ้ลต้องมาก็มาจริงๆด้วยนะครับ <coughs> หลายท่านเนาะ อาจโชคดีกันนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันเนาะ ซึ่งก็ เป็นนอยที่หลายหลายท่านให้ความสนใจด้วยนะครับ ส่วน งวดวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเนาะลักษณะของสูตรหรือว่าตัวเลขที่ลุงวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งเนาะ ผลลัพธ์ได้เจ็ดนะครับ ได้เจ็ดเนาะแถวที่สอง ได้ศูนย์ แถวที่สาม ได้ห้านะครับแล้วก็แถวที่สี่ได้แปดนะครับ จากนั้นก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะแถวที่หนึ่งเนาะเจ็ด เจ็ดแล้วก็แปดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นหก แถวที่สองก็ศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งฝั่งนี้เป็น เป็นเก้า อ่าแล้วก็แถวที่สามห้า ห้าแล้วก็หก อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นสี่ แล้วก็แถวที่สี่แปดแปดแล้วก็เก้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะครับอ่าก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาจาก ตัวเลขในตารางเนาะ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเนาะลุงตั่นให้เด่น เด่นเก้าเนาะรองเจ็ดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบเก้าชอบเก้ารูดเก้าชอบเจ็ดรูดเจ็ดนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนี่นะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คืออ่าศูนย์ ห้า ศูนย์เจ็ดเนาะ หนึ่งสี่ หกหนึ่ง หกแปด นะครับหกเก้าเนาะ เจ็ดสี่ แปดศูนย์ เก้าห้า แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ อ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบชุดสิบคู่นะครับ อ่า ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับโดยลุงตั่นจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเนาะเป็นตัวเทียบนะครับซึ่ง ลุงตั่นจะเน้นให้นะครับหรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางเนาะก็ประมาณ ห้าคู่นะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่หนึ่งที่สองเนาะเป็นคู่ ตรงกลางเนาะแถวที่หนึ่งที่สองนะครับ ก็คือ คู่นี้เนาะก็คือศูนย์เจ็ดนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ สองที่สามนะครับ สองที่สามเป็นคู่ซ้ายขวาเนาะ ขวามาซ้ายนะครับลักษณะนี้นะครับก็คือหนึ่งสี่ นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่สามที่สี่เนาะ แถวที่สามที่สี่นี่เป็นคู่ อ่า คู่ขวานะครับ คู่ขวาก็คือตัวนี้เนาะ หกเก้านะครับ อ่าต่อมาก็เป็นแถวที่ อ่าที่สามที่สี่เหมือนกันเนาะเป็นคู่ซ้ายนะครับ อ่าคู่ซ้ายก็คือตัวนี้นะครับก็คือเจ็ดสี่นะครับ อีกคู่หนึ่งเนาะอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคู่ แถวที่สองที่สามเนาะเป็นคู่ อ่าซ้าย ซ้ายเยื้องไปตรงกลางนะครับ <coughs> ลักษณะนี้เนาะ ก็คือเก้าห้านะครับอ่าก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งครับเมื่อเทียบสถิติสามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวเนาะก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับซึ่งงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ดเนาะลุงตั่นให้ สี่เนาะ ให้สี่กับเก้านะครับเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลักษณะของผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ในตาราง ที่วิเคราะห์ได้เนี่ยในรอบนี้ก็ มีตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะ มีความหลากหลายเนาะไม่ใกล้เคียงไม่เหมือนเนาะ เวลา เทียบสถิติออกมาแล้วเนี่ยก็จะ เป็นตัวเลขที่ ห่างกันพอสมควรนะครับซึ่งก็ ไม่มีช่องทางเนาะที่จะจับคู่วางเบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะเวลาเทียบ สถิติออกมาแล้วก็เป็นไปอย่างที่เห็นเนาะ ก็คือมีความหลากหลายของตัวเลขเนาะซึ่งก็ นานๆเนาะ จะมี ผลลัพธ์ในลักษณะนี้มาให้เห็นกันนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ